ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ แม่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
กลัวแย่ง
เอา ปิ้งตับปิ้งไก่มาให้กับนิกกี้นะครับตอนนี้
จะเอาไว้ด้วย
นิกกี้ชอบใจใหญ่เลยนะครับได้กินตับ
ชอบใจอ๋อ
น้องโอเป็นคนป้อนให้กับนิกกี้นะครับ
อืมกิน เป็นด้วยเนาะ นี่ก็คือ นะลุงจิมมี่ยังไม่มาเนาะค่ะ
ใช่ครับ
จ้าน่ารักนะคะน้องก็ช่วยป้อนนะคะ
ตูดไก่ไม่กินเหรอ
กิน
ช่วยป้อนตับให้นิกกี้นะคะ
เขาจะเลือกกินบางอย่าง
เหรอ
เขาจะเลือกกินเนาะค่ะ
อืม
อาหารเม็ดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กิน
เออ
ก็ติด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  อืมให้เพื่อนมันด้วยนะ
อืม
อืม
วันนี้ไม่ฮื้อใครนิกกี้
อืม เพราะว่าลุงจิมเคย
มันเคย
ให้กินนะคะเนาะ
แต่มันไม่เอาตูด
อืม
ตูดไม่เอาเนาะ
ตูดไม่เอา
เลือกกินก็ได้เนาะ
มันเลือกกินเลือกกิน
นิกกี้ไม่กินตูดไก่
แล้วแบบนี้มันจะกินไหมล่ะ
แม่ผู้ใหญ่งงทำไมไม่กินตูด
เนาะงงงงงง
เชื่อไหม
เดี๋ยวลองแบบนี้นะคะหนังเนาะ ดมดูละ <laughs>
แต่ไอตัวแดงกินแม่ผู้ใหญ่ไอตูดเนี่ยตัวแดงกิน
ตัวแดงก็ให้เพื่อนมันกินไปเลยเพราะว่าอยู่ข้างล่างเนาะ เอ๊ะ ไม่เอาซะด้วยเนาะ
ไม่กิน
แล้วตับหมดแล้วก็ ยังนะคะ มันก็รออีก เอาเอานะคะ ปีกเนาะเอาไม่กินจริงๆก็ให้เพื่อนมันเลยเนาะ
ไม่กิน
เอาพอแล้วเอาแค่นี้ก็พอเอาอีกสองไม้
นิกกี้กินแต่ตับครับ นิกกี้ชอบกินตับ
โอ้ชอบตับมากนี่น่าลุงจิมมี่ถึงบอกว่าเอาแต่ตับนะ
เอาลูก
เอาเดินมาทางนี้ละ
ชอบเต่า
นี่นะคะ
เอา
น้องก็ ป้อนนะคะ เพราะว่าลุงจิมไม่อยู่ก็น้องก็รับภาระเลยค่ะ <laughs> ช่วยแม่ใหญ่นะคะให้อาหาร นิกกี้นะคะนี่นี่ค่ะเพื่อนมันก็มีนะคะได้กินทั่วหน้าเลยนะคะ
ยังไม่หมดเลย <laughs> เยอะมาก
ยังไม่หมด เยอะมากเลยนะคะ เอาไว้เที่ยงก่อนด้วยนะนิกกี้นะ
ไปกินตอนเที่ยงด้วยเนาะ
หาพอนะคะ ขอบคุณนะคะ ทำหน้าที่แทนลุงจิมมี่นะคะ
โอ้ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เนาะอย่าแย่งกันอันนี้เราให้ได้ไหม เอาไปแล้วติดแล้วนู่น วิ่งตามน้องไปแล้วนะคะ นิกกี้ก็วิ่งตามน้องไปเลยค่ะนู่น
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เราจะให้ไอ้นี่กินด้วยบอก
แล้วแต่แม่ผู้ใหญ่
เนาะแบ่งให้มันกินด้วยเนาะ
นี่ครับแม่ผู้ใหญ่ครับ
เพราะว่านิกกี้ก็ไปแล้วล่ะค่ะ อิ่มแล้วก็ไปกับน้องแล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะแบ่งเนาะ อ่ะ
อ่า
กลัวมันจะกัดกันนะคะ
ครับ
แม่บ้านก็เอาให้กับ
นี่นี่นี่ เอาตัวนี้ไปนี่
เพื่อนของนิกกี้ด้วยนะครับ
แม่ผู้ใหญ่ครับ
แม่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
มาอีกหนึ่งตัวยังไม่ได้กิน แบ่งสรรปันส่วนนะคะอันนี้นี่นี่นี่อันนี้ อ้าวนี่
ครับสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นี้แม่ผู้ใหญ่ครับ ก็ นำ